ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ จตุพร กับนายนิติธรล้ำเหลือไอ้เจ้าทนายนกเขามันทำการชุมนุมขับไล่ประยุทธ์ วันนี้ผมฟันธงว่าโดยกำลังของจตุพรและ คุณนิติธรล้ำเหลือนี้ไม่น่าจะประสบ ความสำเร็จ คนมาน้อย การชุมนุมขับไล่ประยุทธ์ในเหตุการณ์วันที่ยี่สิบสี่และที่จะเริ่มมีอีกวันเสาร์และจะมีอีกเนี่ย ผมอยากให้พี่น้องได้สรุป เรียนรู้เหตุการณ์ครั้งนี้ เพื่อที่จะกำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธีร่วมกันในอนาคต ผมก็ผ่านประสบการณ์การชุมนุมขับไล่อำนาจเผด็จการมายาวนานสี่สิบกว่าปีตั้งแต่ ตั้งแต่ ปีสองพันห้าร้อยสิบหก ติดต่อมาผมไม่ได้เคยห่างจากการเมืองเลย ผมสรุปได้ว่าถ้าเราจะชุมนุมขับไล่เผด็จการเนี่ย มีปัจจัยสำคัญสองปัจจัยสำคัญ คือหนึ่ง ประเด็น ประเด็นการเรียกร้องการชุมนุมเป้าหมายการชุมนุม เช่นกรณีนี้คือขับไล่ไอ้ยุทธ ถามว่าประเด็นนี้มีเหตุผลไหมมีเหตุผลเต็มที่ ประชาชนรู้สึกเบื่อหน่ายไหมรู้สึกเบื่อหน่ายเต็มที่ มีรูปธรรมความเดือดร้อนไหมมีเต็มที่หมด ความห่วยแตกของมันมีไหมมีการทุจริตมีไหมมีความไร้ประสิทธิภาพในการจัดหาวัคซีนมีไหมมีความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการมีไหมมีชัดเจนหมด เอ๊ะแล้วทำไมล้มไม่ได้ คำถามที่ท่านบอกเอ้ามันก็พร้อมหมดทำไมล้มไม่ได้ล่ะ ทำไมคนไม่มาชุมนุม บางคนไปตีความผิดว่าคนไม่มาชุมนุมเพราะว่าอายุธไม่ได้เลวจริงไม่ใช่ครับเลวจริง ดังนั้นปัจจัยที่สองคืออะไร ปัจจัยที่หนึ่งประเด็นต้องชัดเจน แจ่มชัด ประชาชนเป็นความต้องการของประชาชน ประเด็นที่สองคือ เครดิตของผู้นำการเคลื่อนไหว ประเด็นที่หนึ่งประเด็นการเคลื่อนไหวต้องชัดเจนประเด็นที่สองคือเครดิตของผู้นำการเคลื่อนไหว ผมจับตา จตุพรมาตั้งแต่ต้นหลังจากที่แปรพัก ทรยศต่อประชาชนคนเสื้อแดงทรยศต่อพรรคเพื่อไทย จตุพรก็ด่าผม ผมก็ไม่ตอบโต้ แต่ผมถือว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้มาว่าจตุพรแต่เป็นการสรุปบทเรียนการเคลื่อนไหวทฤษฎีทางการเมืองว่า ประเด็นของผู้นำทางการเมืองนี่ก็สำคัญ การที่จตุพรเสียเครดิตไปแล้วแล้วยังจะนำได้ไหม ผมก็อยากจะหนุนช่วยนะ ถ้าท่านดูรายการของผมนี่ผมหนุนช่วยตลอดเพราะผมถือว่าเป้าหมายสำคัญคือล้มประยุทธ์ก็บอกให้พี่น้องประชาชนสนับสนุน ส่วนท่านจะไปไม่ไปนี่ผมบังคับไม่ได้ วันนี้ พบความจริงว่า มันไม่ได้ วันนี้จตุพรยังใส่ ใส่ ยาลดทอนกำลังลงไปอีกบอกว่า จะไม่แตะต้องวังเลย ถ้าไม่แตะต้องกษัตริย์แล้วรับรองได้ว่าขับไล่ประยุทธ์ได้แน่ แต่ว่าตัวของจตุพรเองนี่เครดิตไม่มีแล้ว ผมดูจากการเคลื่อนไหว เห็นคนที่มาร่วมเคลื่อนไหวกับจตุพรในรายละเอียดนะ ผมดูรายละเอียดแล้ว เห็นเฉพาะคนใกล้ชิดสนิทสนมที่เป็นพรรคพวกของจตุพรเท่านั้น แต่มวลชนทั่วไปไม่มี มีมวลชนจำนวนหนึ่ง แต่ไม่มากพอ มีประชาชนคนเสื้อแดงส่วนหนึ่งที่ไม่สนใจ ซึ่งผมคิดว่าผมว่าดีนะครับ เราร่วมกันเถอะ ร่วมกัน จตุพรนำก็ให้จตุพรไปแต่ว่าเครดิตของจตุพรต่อประชาชนนี่อันนี้เป็นเรื่องของท่านนะไม่ใช่เกี่ยวกับผม ผมหนุนแล้วผมสนับสนุนให้ประชาชนไปร่วมกับจตุพรไปเลย เพื่อจะล้มประยุทธ์ แต่คำถามเยอะแยะในหัวใจประชาชนความไม่ไว้วางใจต่างๆต่อผู้นำการเคลื่อนไหวนี้เป็นเรื่องใหญ่ผมเลยสรุปทฤษฎีได้ว่าถ้าเครดิตของผู้นำการเคลื่อนไหวไม่มี อันนี้ก็ลำบาก นายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาซึ่งเป็นแกนนำเสื้อเหลือง ก็ไร้ วุฒิภาวะ คนเสื้อแดงจะไปร่วมเป็นแนวร่วมด้วยก็แทนที่จะรับแนวร่วมไปมันไปถือกระดาษบอกใครที่จับโจ้งกษัตริย์กษัตริย์ห้ามมาร่วมห้ามผ่านทางนี้อ้าว เห็นไหมครับ อันนี้ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนะครับ ถ้าจะบอกเอ๊ะนี่สบายเลยอายุมันทำแตกแยกเป็นสองฝากแล้ว อ๋อไม่สบายแล้วครับ ความเลวร้ายของมัน พังแน่เพียงแต่ว่า ประชาชนจะอยู่จุดร่วมทำความเข้าใจกันได้ หรือว่า ผู้นำมวลชนผู้นำการเคลื่อนไหวที่ประชาชนเชื่อถือนี่ จะจุดประเด็นนี้ขึ้นมา วันนี้ เกิดการนำเสนอ สองคน คนที่หนึ่งคือ คุณสมบัติบุญงามอนงค์ คุณสมบัติบุญงามอนงค์นั้นไม่ได้มาค้านใคร และก็ไม่ได้ไปขัดแย้งกับใคร พุ่งเป้าไปหาประยุทธ์โดยตรง เป็นเป็นขบวนหนึ่ง ที่จะขับไล่ประยุทธ์ ดังนั้นภาวะการเสื่อมทรุดของประยุทธ์แล้วมีประชาชนมาเรื่อยๆ เป็นผลดีทั้งนั้นแหละครับ จตุพรมาก็ดีทนายนกเขามาก็ดี พวก คุณ เพนกวินมาก็ดีวันนี้เพนกวินก็นัดชุมนุม ก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดู สำหรับคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือที่เรียกเขามีชื่อเล่นว่าบอกลายจุด เป็นคนที่มียุทธศาสตร์ยุทธวิธี จำได้ไหมครับ ช่วงที่เสื้อแดงถูกปราบไปครั้งแรกนู้นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนที่มันล่าสังหารเมื่อปีห้าสามพฤษภานะครับ คุณสมบัติบุญงามอนงค์ก็ลื้อฟื้น คนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยขึ้นมาโดยใช้คำว่าที่นี่มีคนตาย วันที่จตุพรถูกจับคุณสมบัติก็ขึ้นยืนขึ้นมาบอกที่นี่มีคนตาย แล้วผมไม่ใช่แกนนำเขาเขาใช้คำว่าแกนนอน ภาษาที่คุณสมบัติตั้งไว้เนี่ย คุณสมบัติบุญงามอนงค์เขาใช้ภาษาเนี่ย เป็นภาษาที่เหมือน อ่อนอ่อนอ่อนนะฮะแต่ว่ามันมีพลัง แล้วเขาก็ใช้วิธีการนัดกัน ที่ร้านแมคโดนัลล์ที่ราชประสงค์นั่นเป็นจุดวิธีการเคลื่อนไหวอันหนึ่ง คนก็ไปชุมนุมกันจนกระทั่งเสื้อแดงกลับมาลุกขึ้นมาได้ใหม่ วันนี้คุณสมบัติ บุญงามอนงค์ เขาเสนอเรื่องการท่องเที่ยว ในขณะที่คุณไอยุทธมันพยายามจะใช้กฎหมายฉุกเฉินห้ามชุมนุมเขาบอกเขาไม่ได้ชุมนุมเขาเชิญ คนมาท่องเที่ยว เรียกว่าสมบัติทัวร์ท่องเที่ยวยุคโควิดมั่นใจไปกับสมบัติทัวร์ ขับรถเที่ยวชมความงาม ของถนนรอบๆทำเนียบรัฐบาล ร่วมทดสอบไฟกระพริบและแต่รถยนต์ว่าใช้งานได้ดีอยู่หรือไม่ เขาไม่ได้เชิญชวนให้ให้กดไฟกระพริบบีบแตรนะ เขาบอกไปร่วมทดสอบแตรของเราในระหว่างที่เราท่องเที่ยวเนี่ย มีการซ้อมใหญ่วันเสาร์ที่สามกรกฎาคมหกสี่วันเสาร์นี่แหละครับ นัดเจอกันรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยห้าโมงเย็นก่อนเคลื่อนขบวน หากกิจกรรมเป็นไปด้วยดีจะจัดทัวร์ทั่วประเทศ ถนนหน้าศาลากลางแอนนี่ นี่คือ คุณสมบัติเป็นผู้นำการเคลื่อนไหวที่มียุทธศาสตร์ยุทธวิธี จะเอาผิดข้อกฎหมายก็ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นการทดสอบโยนหินถามทาง แน่นอนครับ การขับไล่ประยุทธ์ จะกลายเป็นกิจกรรมมวลชนปลุกเร้าแม้จะไม่จบวันเดียวแต่มันจะลุกลามไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็น ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อจะเปลี่ยนแปลง เมื่อสะสมปริมาณเรื่อยๆมันจะไปสู่ระบบการเปลี่ยนระบบถ้ากษัตริย์ยังไม่เปลี่ยนประยุทธ์อีก ความเกลียดชังของประชาชนก็กว้างขวางไปหมด กษัตริย์ก็จะพังไปด้วยกับประยุทธ์ ผมจึงเชื่อว่าวันนี้ความเงียบของวังเนี่ย ที่ผมวิเคราะห์ไปในตอนที่หนึ่งเนี่ย น่าจะมี ผลต่อปัญหาการเปลี่ยนตัวประยุทธ์ขณะนี้เพราะผมไม่เชื่อว่าวังจะไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องนี้ คุณสมบัติบุญงามอนงค์นำเสนออันนี้ก็ถือว่าเป็นยุทธวิธีที่ เก๋ไก๋ แล้ว ผมเลยถือโอกาสสนับสนุนนะครับโชว์เส้นทางสมบัติทัวร์ครับนี่เขามีเส้นทางสมบัติทัวร์ เขาเริ่มต้นที่อนุสาวรีย์ นะครับ เริ่มต้นที่อนุสาวรีย์ ที่ไหนเนี่ยประชาธิปไตยใช่ไหม อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ใกล้ๆกับสนามหลวงนั่นแหละ แล้วเขาก็แล่นต่อไปที่ธรรมศาสตร์ แล่นอ้อมสนามหลวงกลับมายังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีกครั้ง วนกันไปกดแต่ ห้ามกดแต่ในพื้นที่อื่นกดแต่ได้เมื่อมาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จนถึงขับออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ต้องหยุดกดแต่ ทำได้แค่เปิดไฟกระพริบวิ่งต่อกับ เป็นขบวนเคลื่อนไปเรื่อยๆเหมือนขบวนรถไฟ เมื่อขบวนตั้งแถวได้ ดีพอสมควรแล้วให้ฟังประกาศจะประกาศให้หัวขบวนเปลี่ยนเส้นทางไปยังทำเนียบรัฐบาลเพื่อกดแต่กันอีกที่นั่น <laughs> มีวิธีการเนี่ยขอสนับสนุนนะครับเอา ให้ดูกันชัดๆนี่เส้นทางเป็นอย่างนี้ ปรากฏว่าก่อนจะถึงวันเสาร์ คุณเพนกวิน พิจิวรัตน์ พิชีวรักษ์นี่ใน เฟซบุ๊ก เขาก็ออกข่าวอีก เขาทำวันศุกร์ครับ อ่า เพนกวิน ใน เฟซบุ๊ก ของเขาใน เฟซบุ๊ก บอกว่าประกาศเชิญชวนล่วงหน้าศุกร์นี้แม่ผมก็ว่าศุกร์นี้แล้วนะ ศุกร์นี้ ก็คือ วันที่สองกรกฎาคม ผมและเพื่อนๆจะไปไล่ประยุทธ์ จึงขอเชิญชวนพี่น้องราษฎรทุกคน มาไล่ประยุทธ์ด้วยกัน รายละเอียดและสถานที่จะแจ้งให้ทราบวันพรุ่งนี้ ใครไม่อยากก้มหน้าทนรัฐบาลบักตู่ แล้วกรุณาเตรียมยืดยืดเส้นยืดสายรอ ทั้งนี้พ่อค้าแม่ขายที่เดือดร้อนจากการทำงานของรัฐบาลนี้ โปรดเตรียมของมาเปิดตลาดขายกันโดยพร้อมเพรียง ไปขายของหน้าทำเนียบกันไหม วันศุกร์ไปแล้วก็นี่ วันศุกร์ไปไล่ประยุทธ์กันไหมก็เออผมว่ามัน เหมือนเด็กๆดีนะ น่ารักดี วันศุกร์ไปไล่ประยุทธ์กันดีไหมครับรัฐบาลเช่นนี้อย่ามีเลย เอาละ ปรากฏว่า เครดิตของ เพนกวิน ผมว่าเขามีเครดิต จะมากกว่า จตุพรหรือไม่ดูวันศุกร์ก็แล้วกัน แม้ว่าอาจจะยังไม่ไม่เต็มที่ แต่ว่าเป็นการเริ่ม start start up กันแล้วคราวนี้ นะครับ kick off แล้ว แค่เพนกวินบอกสื่อมวลชนก็แค่เขียนใน เฟซบุ๊ก เขาลงกันแล้วครับ หนึ่งคือพิมพ์ลงกันแล้ว ผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้อีกนะครับเพนกวินนัดไล่ ประยุทธ์ศุกร์นี้ คมชัดลึกก็ลงผู้จัดการก็ลงนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าการเคลื่อนไหวของประชาชนแต่ละครั้งนั้น เราถือว่าเป็นบทเรียนทางการเมือง พี่น้องไปร่วมชุมนุมเคลื่อนไหวก็ได้รับบทเรียน เมื่อเห็น ฝ่ายปกครองมันตั้งรับตั้งตู้คอนเทนเนอร์เราก็จะรู้ว่า รัชกาลที่สิบ มีความเห็นอย่างไร วางเห็นอย่างไรรัฐบาลเตรียมการอย่างไรเราจะประเมินสถานการณ์ได้หมด ผมอยู่ ต่างประเทศก็เอาใจช่วย และเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนไปร่วมกัน และที่สำคัญก็คือ เราจะได้สรุปทฤษฎีว่า หนึ่งประเด็นการขับไล่ประยุทธ์นี่ประชาชนเห็นพร้อมด้วยไหม สอง แกนนำการเคลื่อนไหวนี่มีเครดิตไหม เป็นเครดิตของแกนนำเคลื่อนไหวนี่สำคัญแค่ไหน ก็จะได้เปรียบเทียบกัน สาม อุณหภูมิความพร้อมไอ้ยุทธมันต้านได้เท่าไหร่ประชาชนขับเคลื่อนได้เท่าไหร่ก็จะได้อ่านเกมกัน ผมจึงเอารูป สมบัติบุญงามอนงกับเพนกวิน ซึ่งเขาเป็นทิศทางเดียวกันแม้ว่าสมบัติไม่ได้พูดถึงเรื่องกษัตริย์แต่เขาไม่ปฏิเสธเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ไม่เคยเอ่ยปากหรือมาขัดขวาง อีกฝากหนึ่ง ไอ้ไอ้เจ้านิติธรล้ำเหลือนี่ไอ้นี่ขวางเลยครับถ้าทางซื่อบื้อดีจริงๆดูหน้าตามันนี่นะ แล้วดูจริงๆก็คงไม่ได้ไอ้เจ้าสมไอ้เจ้า นิติธรล้ำเหลือหรือไอ้ทนายนกเขานี่น่าจะไม่มีเครดิตเท่าไหร่ ในหมู่พันธมิตรหรือกปปส ไม่มีเครดิตพอ ส่วนจตุพรนั้นเห็นชัด ผมก็ติดตามมาตลอด แล้วดูท่าทางว่าเครดิตจากมวลชน น่าจะล่อยหลอไปเยอะมาก แล้วมวลชนก็ยังตั้งคำถามอีกเยอะแยะนะครับ ว่าการขับไล่ประยุทธ์โดยไม่ให้แตะเจ้าและไม่ให้พูดถึงเจ้าเลยปิดหูปิดตาแบบอย่างนี้เลยเนี่ยมันจะถูกต้องไหมเนี่ย ทั้งหมดนี้ คือการข่าวประจำรายการวันนี้ที่เรานำมาประเมินสถานการณ์แล้วก็จะได้ติดตามกัน ก็ขอพี่น้องช่วยติดตามดูแล้วก็ ถ้าท่านเห็นชอบด้วย ก็ผมเชิญชวนท่านไปร่วมกับ เพนกวินด้วยนะครับ ร่วมกันขับไล่ประยุทธ์ แม้แต่ขบวนของจตุพรผมก็เห็นว่าควรจะประสานแนวร่วมไปร่วมช่วยกันถ้าทำได้แต่อันนี้ก็ไม่ว่าผมบอกแล้วว่าผม ไม่สามารถกะเกณฑ์พี่น้องประชาชนได้ก็แล้วแต่พี่น้องจะตัดสินใจ แต่แน่นอนครับการขับไล่ประยุทธ์เป็นภารกิจที่สำคัญเพื่อจะให้ ประชาชนมีทางรอด ไม่อย่างนั้นก็จะตายกันหมดอย่างที่เห็นอยู่นี้ทุกวันนี้นะครับ อย่าลืมนะช่วยกด ไลค์ทุกครั้งที่ดู อย่า ถ้าให้ดีก็ พอเห็นก็รีบกดซะก่อน <laughs> แล้วก็จะเห็นโฆษณาก็อย่ากดข้ามนะครับนั่นเป็นรายได้เล็กน้อยของทางสถานีครับ